สวัสดีครับ คุยไปเรื่อยจักรวาลประวัติศาสตร์ อี พี นี้เราจะมาคุยกันถึงสงครามเซนโกคุภาคต่อ อี พี นี้เราจะคุยกันถึงโทโยโทมิฮิเดโยชิกับภารกิจรวบรวมญี่ปุ่นให้เป็นปึกแผ่น จาก อี พี ที่แล้วโทโยโทมิฮิเดโยชิผู้ซึ่งเคยเป็นเพียงบุตรชายชาวนาธรรมดาได้ก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งคัมปากุในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า หลังจากแก้แค้นให้นายของตนโอดะโนบุนากะได้สำเร็จ หลังจากที่ได้ดำรงตำแหน่งคัมปากุแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงส่งที่สุดเท่าที่พลเรือนจะสามารถรับตำแหน่งได้ในยุคนั้น ตำแหน่งนี้ไม่เพียงเสริมสร้างอำนาจของเขาในฐานะผู้นำที่ได้รับการสนับสนุนจากราชสำนัก และยังช่วยให้ฮิเดโยชิสามารถใช้อิทธิพลทางการเมืองอย่างกว้างขวางทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่น ความสำเร็จในตอนนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ สู่เป้าหมายที่เขาได้วางไว้ คือการรวมแผ่นดินญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียว เมื่อบรรลุเป้าหมายในขั้นแรกของการครอบครองตำแหน่งแล้ว โทโยโทมิฮิเดโยชิได้เริ่มดำเนินแผนขั้นตอนต่อไป เขาตระหนักดีว่าการรวบรวมญี่ปุ่นให้เป็นปึกแผ่นจำเป็นต้องอาศัยทั้งกลยุทธ์ทางการทหาร การเจรจาทางการทูต และการควบคุมระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง เพื่อให้แน่ใจว่าไดเมียวในแต่ละแคว้นจะยอมมาสวามิภักดิ์และอยู่ภายใต้การปกครองของเขาอย่างสมบูรณ์ เป้าหมายของเขาจึงไม่ได้มีเพียงการควบคุมอำนาจในทางทหารเท่านั้น แต่ยังต้องการสร้างสันติภาพและความมั่นคงที่ยั่งยืนในดินแดนแห่งนี้ที่เปี่ยมไปด้วยความขัดแย้งมาอย่างยาวนาน ภายใต้เป้าหมายนี้ ฮิเดโยชิได้แบ่งแผนการของเขาออกเป็นหลายขั้นตอน เริ่มต้นจากการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับราชสำนักในเกียวโต ซึ่งช่วยยกระดับสถานะของเขาให้เป็นผู้นำที่มีความชอบธรรมอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้เขายังเริ่มเคลื่อนกำลังทหารไปยังพื้นที่ที่ยังคงมีความขัดแย้งและไม่ยอมอยู่ภายใต้อำนาจของเขา ฝ่ายทางเกาะคิวชู ตระกูลชิมัสึแห่งแคว้นซัตสึมะทางตอนใต้ของเกาะคิวชู นำโดยชิมัสึโยชิฮิสะ ได้เข้ารุกรานและมีชัยชนะเหนือตระกูลโอโตโมะทางตอนเหนือของเกาะคิวชูในคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ตระกูลโอโตโมะจึงได้ขอความช่วยเหลือไปยังโทโยโทมิฮิเดโยชิ เขาจึงได้ออกคำสั่งในฐานะคัมปากุว่าให้ตระกูลชิมาสึหยุดการขยายอาณาเขตเดี๋ยวนี้ แต่ว่าชิมาสึโยชิฮิสะไม่เชื่อฟัง ในที่สุดคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก คัมปากุ โทโยโทมิฮิเดโยชิจึงนำกองทัพขนาดมหึมาเข้ารุกรานเกาะคิวชู เพื่อปราบปรามตระกูลชิมาสึ ผลคือความพ่ายแพ้ของตระกูลชิมาสึ โดยโยชิฮิสะยอมโกนศีรษะบวชเป็นพระภิกษุเพื่อแสดงความพ่ายแพ้และรักษาแคว้นชิมาสึเอาไว้ เมื่อคัมปะกุฮิเดโยชิเดินทางมาถึงเกาะคิวชู ก็พบว่าดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยชาวคริสเตียนและมิชชันนารีชาวโปรตุเกส ที่ได้เข้ามายังญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยเซนโกคุก่อนหน้านี้ในคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด แผนการถัดมาหลังจากที่ครอบครองเกาะคิวชูได้แล้ว โทโยโทมิได้เล็งไปยังภูมิภาคคันโต ในการจัดการกับตระกูลโฮโจ ซึ่งปกครองพื้นที่คันโตและมีอิทธิพลสูงมากในเวลานั้น ตระกูลโฮโจเป็นตระกูลเก่าแก่นะครับ แล้วก็มีอำนาจในบริเวณพื้นที่ของคันโตมาอย่างยาวนานเนาะ บริเวณของคันโตก็ปัจจุบันจะอยู่แถวโตเกียวนะครับ ประมาณนั้นตรงนั้น โดยมีฐานที่มั่นสำคัญของตระกูลโฮโจอยู่ที่ปราสาทโอดาวาระ การล้อมปราสาทโอดาวาระในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถือจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยให้ฮิเดโยชิสามารถแผ่อิทธิพลของเขาไปยังภูมิภาคคันโตได้สำเร็จ ปราสาทโอดาวาระเป็นที่มั่นสำคัญของตระกูลโฮโจ ซึ่งตั้งอยู่ในทำเลที่เป็นยุทธศาสตร์ ด้วยภูเขาล้อมรอบ และกำแพงปราสาทที่แข็งแกร่งมากๆ นอกจากจะเป็นศูนย์กลางการปกครองของตระกูลโฮโจแล้ว ปราสาทแห่งนี้ยังเป็นแหล่งรวบรวมทรัพยากร และจุดยุทธศาสตร์สำคัญอีกด้วย การล้อมปราสาทแห่งนี้กินเวลายาวนานหลายเดือนมาก ฮิเดโยชิไม่เพียงแค่พึ่งกำลังทหารเท่านั้น แต่ยังใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาหลายอย่าง เช่นการแสดงกำลังพลขนาดใหญ่เพื่อสร้างความหวาดกลัว นอกจากนี้เขายังสร้างหมู่บ้านชั่วคราว รอบปราสาทเพื่อสนับสนุนกองทัพ และแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจัดการโลจิสติกอย่างชาญฉลาด และเป็นการกดดันกองกำลังของตระกูลโฮโจที่อยู่ภายในปราสาทด้วย ในปัจจุบันปราสาทโอดาวาระได้รับการบูรณะและอนุรักษ์ไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมภายในปราสาทที่ได้รับการตกแต่งใหม่ได้ เพื่อแสดงถึงยุคสมัยความยิ่งใหญ่ของตระกูลโฮโจ รวมถึงมีนิทรรศการที่เล่าเรื่องราวการล้อมปราสาทโดยฮิเดโยชิ นอกจากนี้พื้นที่รอบปราสาทยังถูกพัฒนาเป็นสวนสาธารณะที่สวยงาม โดยเฉพาะในฤดูใบไม้ผลิที่ดอกซากุระบานสะพรั่งนะครับ ทำให้ปราสาทโอดาวาระเป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่สวยงามมากแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นในปัจจุบันนะครับ ถัดมาเมื่อฮิเดโยชิจัดการกับตระกูลโฮโจได้แล้ว ฮิเดโยชิยังคงเดินหน้าปราบปรามกลุ่มอื่นๆในภูมิภาคที่ยังไม่ยอมสวามิภักดิ์ เมื่อมองขึ้นเหนือขึ้นไปที่ภูมิภาคโทโฮคุ ตระกูลดาเตะกำลังทรงอำนาจอยู่ในภูมิภาคในขณะนั้น นำโดยดาเตะมาซามุเนะ หรือฉายามังกรตาเดียว ผู้นำที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความกล้าหาญและความทะเยอทะยานสูง เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ฮิเดโยชิจะต้องเผชิญ ดาเตะมาซามุเนะเป็นไดเมียวที่มีความสามารถทั้งทางการทหารและการปกครอง และเขายังมีความฝันที่จะขยายอาณาเขตของตนเอง การที่เขาเป็นผู้นำที่ชาญฉลาดทำให้ฮิเดโยชิต้องใช้วิธีการเจรจาประนีประนอม เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียกำลังพลโดยไม่จำเป็น ฮิเดโยชิได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าผู้ที่ยอมสวามิภักดิ์กับเขาจะได้รับการปกป้องและสนับสนุน พร้อมทั้งเสนอผลประโยชน์ที่ดาเตะไม่อาจปฏิเสธ เช่นการยืนยันสิทธิในการปกครองบางพื้นที่ในโทโฮคุต่อไป อย่างไรก็ตามฮิเดโยชิก็ยังคงแสดงอำนาจและพลังทางการทหารอย่างชัดเจนเพื่อสร้างแรงกดดันต่อไปอีกด้วย สุดท้ายดาเตะมาซามุเนะก็ตัดสินใจยอมรับเงื่อนไขและสวามิภักดิ์ต่อฮิเดโยชิในที่สุด นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความสามารถในการผสมผสานทางการทูตและการแสดงอำนาจของโทโยโทมิฮิเดโยชิ ซึ่งนำไปสู่การสร้างความเป็นเอกภาพในประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันฮิเดโยชิได้ครอบครองพื้นที่ในญี่ปุ่นเกือบจะครบแล้วนะครับ ก็ทั้งภูมิภาคที่เป็นคันไซปัจจุบันเนาะที่มีศูนย์กลางอยู่ที่โอซาก้าและเกียวโตนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่ได้ครอบครองอยู่แล้วตั้งแต่สมัยโนบุนากะเนาะ แล้วก็มีการบุกพื้นที่ของเกาะชิโกกุนะครับที่เป็นภูมิภาคชิโกกุ ภูมิภาคคิวชู แล้วก็จัดการตระกูลโฮโจที่คันโต และ ได้สวามิภักดิ์จากดาเตะมาซามุเนะที่โทโฮคุ ทำให้ตอนนั้นฮิเดโยชิได้สามารถรวบรวมญี่ปุ่นเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้นับทางฮอกไกโดแล้วก็โอกินาวะนะครับ เพราะว่าทางฮอกไกโดเนี่ยจะมีชาวพื้นเมืองที่เป็นชาวไอนุที่ยังครอบครองอยู่ แล้วก็โอกินาวะเป็นของอาณาจักรริวกิวนะครับ ในยุคนั้นญี่ปุ่นก็อาจจะนับถึงบริเวณที่เป็นพื้นที่ของเกาะฮอนชู เกาะชิโกกุ และเกาะคิวชูนะครับ ในด้านการบริหารนั้น ฮิเดโยชิได้ริเริ่มโครงการสำคัญเพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพในระยะยาวของประเทศ โครงการสำรวจที่ดินถือเป็นมาตรการที่สำคัญที่สุด เพื่อช่วยให้รัฐบาลของฮิเดโยชิสามารถจัดเก็บภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดินของไดเมียว นอกจากนี้ฮิเดโยชิยังออกกฎหมายแยกชนชั้นระหว่างซามูไรและชาวนา ถึงแม้ว่าเขาจะมีพื้นเพมาจากชาวนามาก่อนก็ตาม เพื่อป้องกันการลุกฮือและลดโอกาสที่ชาวบ้านจะสะสมอาวุธ นอกจากนี้ฮิเดโยชิยังได้ออกนโยบายที่เป็นการยึดดาบนะครับ ซึ่งเป็นการรวบรวมและห้ามมิให้เกษตรกรหรือชนชั้นอื่นที่ไม่ใช่ซามูไรพกพาอาวุธใดๆครับ รวมไปถึงดาบญี่ปุ่น ดาบคาตานะเนาะ การยึดดาบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดโอกาสในการเกิดกบฏ แต่ยังช่วยตอกย้ำสถานะของซามูไรในฐานะชนชั้นปกครอง โดยดาบที่ยึดมาได้จะถูกนำไปหลอมเพื่อใช้ในโครงการก่อสร้างต่างๆ ทั้งเรื่องของพระพุทธรูปขนาดใหญ่ การสร้างวัดต่างๆนะครับ การกระทำเช่นนี้นอกจากจะช่วยเพิ่มความสงบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังช่วยส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ถึงอำนาจของรัฐบาลกลางของฮิเดโยชิในการควบคุมทุกชนชั้นในสังคมญี่ปุ่นครับ สุดท้ายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ โทโยโทมิ ฮิเดโยชิสามารถประกาศความสำเร็จในการรวบรวมญี่ปุ่นเป็นหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์ เหมือนดั่งความฝันที่นายของเขาโอดะโนบุนากะเคยคิดไว้นะครับ เคยคิดฝันไว้ ประเทศที่เคยแตกแยกเป็นแคว้นต่างๆ กลับมามีความสงบเรียบร้อยเป็นครั้งแรกในรอบหลายศตวรรษ แม้เขาจะไม่ได้รับตำแหน่งโชกุน เนื่องจากไม่ได้มาจากตระกูลซามูไรชั้นสูง แต่ว่าในขณะนั้นตำแหน่งคัมปากุก็แทบจะยิ่งใหญ่กว่าโชกุนซะแล้วนะครับ ด้วยความสำเร็จของฮิเดโยชิก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือหนึ่งในผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น มีความสามารถเป็นอย่างมากในการไต่เต้าจากชนชั้นที่ไม่ได้มีต้นทุนใดๆเลยนะครับ และมีความทะเยอทะยานเป็นอย่างยิ่ง แต่กระนั้นความทะเยอทะยานของโทโยโทมิฮิเดโยชิไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ เป้าหมายต่อไปของฮิเดโยชิคือการขยายอำนาจไปยังแผ่นดินข้างเคียง เขาเริ่มมองไปยังจีนที่ถูกครอบครองโดยราชวงศ์หมิงและเกาหลี ในฐานะเป้าหมายสำคัญที่ญี่ปุ่นจะต้องขยายอำนาจเข้าไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปของโทโยโทมิฮิเดโยชิ ไว้เราพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับคอนเทนต์นี้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ